นะคะเด็กๆวันนี้นะคะลูกเราจะมาเรียนเรื่องนะคะการจัดและทำความสะอาดห้องครัวนะคะ รูปภาพในสไลด์นะคะรูปภาพในสไลด์ตอนนี้นะคะลูกเป็นรูปของห้องครัวนะคะห้องครัวเป็นห้องที่ใช้ประกอบอาหารนะคะปกติห้องครัวมักจะแยกออกจากห้องอื่นๆในบ้านนะคะเพื่อป้องกันกลิ่นอาหารรบกวนภายในบ้านหรือห้องครัวถ้าเป็นผังบ้านส่วนมากนะคะห้องครัวจะเป็นห้องสุดท้ายที่อยู่ ท้ายสุดของบ้านนะคะเพื่อป้องกันกลิ่นรบกวนต่างๆนะคะลูก ทีนี้นะคะ ห้องครัวเป็นห้องที่สำหรับการประกอบอาหารดังนั้นควรอยู่ห่างจากห้องนอนหรืออยู่ส่วนของหลังบ้านนะคะเพื่อไม่ให้มีกลิ่นและเสียงรบกวนนะคะมีแสงสว่างที่เพียงพอนะคะเด็กๆมีแสงสว่างที่เพียงพอนะคะมีอากาศถ่ายเทสะดวกเพื่อช่วยขจัดกลิ่นนะคะห้องครัวเป็นห้องที่ต้องทำความสะอาดอยู่เสมอนะคะลูกดังนั้นพื้นครัวจึงควรเป็นวัสดุที่ทนทานป้องกันลื่นนะคะทำความสะอาดได้ง่ายนะคะแล้วก็ มีวิธีการจัดตกแต่งห้องครัวดังต่อไปนี้นะคะลูก เรามาดูหลักการทำความสะอาดห้องครัวก่อนนะคะอันนี้คือเคาน์เตอร์บาร์หรือว่าเคาน์เตอร์ห้องครัวนะคะที่ครูหญิงยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะดูบริเวณพื้นนะลูกบริเวณพื้นก็คือพื้นจะสะอาดแล้วก็ไม่มีสิ่งกีดขวางทางเดินนะคะถ้าปกติแล้วถ้าเกิดมีสิ่งกีดขวางทางเดินมันก็จะอาจจะเกิด ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เวลาเดินเข้าออกห้องครัวนะคะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์การทำครัวต่างๆหรือว่าบริเวณพื้นต้องทำความสะอาดแล้วก็ไม่มีสิ่งกีดขวางทางเดินนะคะ ข้อที่2นะคะเด็กๆข้อที่2นะคะ ข้อที่2นี่คือสำคัญนะคะจัดวางตู้ข้าวโต๊ะอาหารถังขยะนะคะลูกมีถังขยะนะและเตาสำหรับปรุงอาหารนะคะ เตาสำหรับปรุงอาหารในรูปภาพรูปนี้นะคะเขาจะเป็น เตา อินฟราเรดหรือเตาแม่เหล็ก นะคะครูหญิงยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ก็คือของทุกอย่างในห้องครัวต้องเก็บให้เป็นระเบียบ นะคะและถูกสุขลักษณะเด็กๆดูนะคะว่าถังขยะจะมีถุงดำแล้วก็ครูหญิงขอกำชับนะคะว่าในขั้นตอนการทำความสะอาดห้องครัวเนี่ยเด็กๆต้องนำถังขยะไปทิ้งในทุกๆวันนะคะเพื่อลดการสะสมของ เชื้อโรคนะคะ ข้อที่3นะคะลูกข้อที่3จัดวางอุปกรณ์นะคะและเครื่องปรุงต่างๆให้เป็นหมวดหมู่นะคะแยกขนาดและประเภทให้สะดวกต่อการหยิบใช้นะคะลูกประเภท ถั่วประเภทเกลือประเภทพริกหรือน้ำมันประเภทต่างๆนะคะจัดเข้าชั้นเข้าตู้ให้เรียบร้อยเหมือนในรูปภาพที่ครูหญิงยกตัวอย่างมาให้ดูนี้นะคะการเก็บมีดนะคะการเก็บมีดเก็บยังไงไม่ให้มันเสียคมแล้วก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากความแหลมคมของมีดเวลาเราหยิบใช้นะคะลูก ข้อที่4นะคะลูกจัดวางที่รองรับเศษอาหารในที่ที่เหมาะสมและนำไปทิ้งทุกวันอันนี้จะเป็นถังขยะที่อยู่ในห้องครัวนะคะลูกนะแล้วก็กำชับไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องนำขยะไปทิ้งทุกวันนะคะเพราะว่าอาหารและเศษอาหารมันเป็นแหล่ง แล้วก็แหล่งที่อยู่ของสัตว์ที่ เป็นพาหะเป็นตัวนำของเชื้อโรคเช่นแมลงสาบนะคะหนูมดอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องนำถังขยะไปทิ้งในทุกๆวันนะคะลูก ข้อที่5นะคะข้อที่5นะคะ ทำความสะอาดและจัดระเบียบห้องครัวทุกวัน เด็กๆคะการทำความสะอาดบ้านแล้วก็การทำความสะอาดห้องครัวนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นงานเฉพาะของคุณแม่หรือของผู้หญิงนะคะลูกสามารถทำได้ทุกคนสมาชิกในครอบครัวสามารถช่วยกันทำได้หมดเลยนะคะก็ทำความสะอาดห้องครัวและจัดระเบียบห้องครัวทุกๆวันที่มีการประกอบอาหารหรือว่าต้องทำทุกวันอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ เรามาดูหัวข้อต่อมาก็คือการทำความสะอาดอ่างล้างภาชนะนะคะลูกการทำความสะอาดอ่างล้างภาชนะนะคะ อ่างล้างภาชนะนะคะเป็นที่ที่ใช้สำหรับล้างภาชนะที่ใส่อาหารนะคะและอุปกรณ์ที่ใช้ งานในห้องครัวนะคะจึงควรทำความสะอาดอ่างล้างภาชนะเพื่อสุขอนามัยที่ดีนะคะเด็กๆอันนี้ก็ผู้หญิงก็ยกตัวอย่าง นะคะอ่างล้างภาชนะแบบต่างๆมาให้ดูนะคะ ภายในห้องครัวนะคะซิงค์ล้างจานหรืออ่างล้างจานเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างจานเปิดน้ำล้างจานในอ่างซึ่งสะดวกสบายสำหรับคุณแม่บ้านนะคะและเป็นสิ่งที่บ้านทุกหลังมีส่วนมากแล้วจะมีกันเกือบทุกหลังนะคะแต่ซิงค์ล้างจานถือเป็นจุดหนึ่งที่มักมีคราบสกปรกสะสมอยู่เสมอนะคะลูกทำให้ต้องทำความสะอาดอยู่บ่อยๆเพื่อให้ซิงค์ล้างจานนะคะสะอาดปราศจากเชื้อโรคนะคะที่มาจากคราบสกปรกหรือเศษอาหารที่เรานำไปล้างเนี่ยนะคะสามารถดูแลซิงค์ล้างจานโดยใช้วิธีง่ายๆได้ดังต่อไปนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่คุณแม่บ้านนะลูกคุณพ่อบ้านนะคะก็คือ สามารถทำความสะอาดได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ข้อที่1นะคะลูกข้อที่1เปิดน้ำนะคะให้บริเวณรอบๆอ่างล้างจานเปียกนะคะลูกหลังจากนั้นเทน้ำยาล้างจานโรยลงไปรอสักพักหนึ่งนะคะแล้วค่อยทำความสะอาดด้วยฟองน้ำหรือแผ่นขัดนะคะ นี่นะคะจะเป็นฟองน้ำหรือแผ่นขัดนะคะลูกในรูปภาพนะคะ ข้อที่2นะคะลูกใช้แปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้วจุ่มน้ำยาล้างจานนะคะแล้วนำมาขัดให้ทั่วบริเวณซิงค์ล้างจานให้สะอาดหมดจดนะคะและขจัด คราบรอบๆก๊อกซิงค์ล้างจานให้ทั่วจากนั้นนะคะล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะลูกอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่เขาใช้แปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้วย้ำนะคะแปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้วนะคะลูก <laughs> แปรงสีฟันที่กำลังใช้อยู่อย่าเอาไปใช้ขัดคราบสกปรกเด็ดขาดนะคะหรือใครเคยทำอย่าแอบไปเอาของคนอื่นมาใช้ นะคะก็คือใช้แปรงที่ไม่ใช้งานแล้วนะคะมาทำความสะอาดนะคะลูก ข้อที่3นะคะลูกข้อที่3นะคะใช้ผ้าสะอาดเช็ดซิงค์ล้างจานจนแห้งนะคะลูก ถ้าเราทิ้งคราบหยดน้ำนะคะไว้ให้มันแห้งเองบริเวณสแตนเลสของนะคะซิงค์ล้างจานก็จะเป็นคราบหยดน้ำเป็นคราบของน้ำเพราะฉะนั้นการทำความสะอาดให้ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะคะก็คือหลังจากที่ล้างทำความสะอาดทุกครั้งนะคะลูกนะ ใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดคราบน้ำที่ตกค้างอยู่บนซิงค์ล้างจานให้แห้ง แล้วซิงค์ล้างจานแล้วก็จะมันวาว น่าใช้เหมือนในรูปภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะดูอีกสักหัวข้อหนึ่งนะคะเด็กๆคนไหนที่เปิดไมค์ไว้นะคะปิดไมค์ด้วยนะคะลูก อีกหัวข้อหนึ่งจะเป็นการ ดูแล โต๊ะและตู้อาหารนะคะ นะคะ การจัดโต๊ะอาหารนะคะเด็กสิ่งที่สำคัญนะคะที่ช่วยสร้างบรรยากาศในการรับประทานอาหารหรือว่าจัดให้ห้องครัวน่ารับประทานอาหารก็คือการจัดโต๊ะอาหารนั่นเองนะคะการจัดโต๊ะอาหารนั่นเองนะคะ การจัดโต๊ะอาหารนะคะเด็กๆการจัดโต๊ะอาหารเป็นงานบริการในบ้านที่ช่วยแบ่งเบาภาระของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ทำให้อุปกรณ์รับประทานอาหารเป็นระเบียบพร้อมใช้งานและช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในการรับประทานอาหารได้นะคะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในการรับประทานอาหารนะคะทีนี้เรามาดูการจัดตู้อาหารตู้อาหารจะแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะคะลูกจะแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันแบ่งออกเป็น ได้ดังต่อไปนี้นะคะ ตู้อาหารเป็นตู้ที่ใช้เก็บอาหารที่เหลือจากการรับประทานอาหาร1เป็นตู้ที่ เก็บอาหารที่เหลือจากการรับประทานอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นตู้กับข้าวหรือตู้เย็นนะคะประเภทที่1ประเภทที่2ก็คือ เก็บอาหารที่ปรุงเสร็จแล้วรอการเสิร์ฟ ก็คือตู้กับข้าวนั่นเองนะคะเก็บอาหารที่ปรุงเสร็จแล้วรอการเสิร์ฟและก็สุดท้ายคืออาหารแห้งอาหารแห้งสามารถเก็บไว้ในตู้กับข้าวบริเวณที่เป็น อากาศโปร่งแห้งหรือเก็บไว้ในชั้นวางของ นะคะเพราะฉะนั้นตู้เก็บอาหารจะมีอยู่3ชนิดด้วยกันคือเก็บอาหารที่เหลือรับจากรับประทานอาหารเก็บอาหารที่ปรุงเสร็จใหม่และเก็บอาหารแห้งหรือพวกเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เช่นหอมกระเทียมอาหารกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวุ้นเส้นเป็นต้นนี่ครูหญิงยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะการเก็บ อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือต่างๆในตู้เก็บอาหารนะคะ ตู้อาหารส่วนใหญ่ทำจากอลูมิเนียมนะคะมีประตูเปิดปิดได้ช่วยป้องกันมดแมลงมาไต่และตอมอาหารนะคะลูกทีนี้เรามาดูการจัดตู้เย็นการจัดตู้เย็นจะเป็น หัวข้อในอาทิตย์หน้านะคะที่ครูหญิงจะนำมาสอนนะคะลูก อันนี้นะคะการจัดห้องครัว ซึ่งอธิบายไปตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วนะคะ สิ่งสำคัญคือการจัดวางสิ่งของเครื่องใช้สามารถ ทีนี้เรามาดูนะคะการจัดเก็บอุปกรณ์การประกอบอาหารและการรับประทานอาหารในห้องครัวนะคะอุปกรณ์ประกอบอาหารและรับประทานอาหารในห้องครัวที่ล้างสะอาดและผึ่งให้แห้งแล้วควรนำมาจัดเก็บดังนี้นะคะ การที่เราจะเก็บหม้อหรือลังถึงนะคะให้คว่ำไว้บนชั้นวางของหรือเก็บไว้ในตู้บริเวณที่โปร่งเพราะว่าหม้อหรือลังถึงเนี่ยเขาทำมาจากโลหะหรืออลูมิเนียมนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการจัดเก็บก็ต้องเก็บในบริเวณที่ มีอากาศโปร่งหรือตู้โปร่งหรือชั้นวางนะคะเพื่อไม่ให้มีน้ำ คราบน้ำหยดอยู่บนหม้อหรือว่าลังถึงของเรานะคะครกคว่ำไว้ บนชั้นวางโปร่งๆลูกครกก็คือไม้ตีพริกนั่นแหละนะคะและเขียงวางไว้ข้างๆกันเพื่อหยิบจับใช้ได้สะดวกนะคะกระทะตะหลิวทัพพีนะคะและกระชอนที่มีรูสำหรับแขวนให้แขวนไว้บนที่แขวนส่วนที่ไม่มีรูให้แขวนไว้ในที่วาง เด็กๆดูรูปภาพไปด้วยก็ได้นะคะรูปภาพครูหญิงสรุปไว้ที่หน้าข้างหลัง มีดเก็บไว้ใน ที่เสียบป้องกันคมมีดกระทบกันเพื่อไม่ให้เสียคมนะคะหรือเพื่อไม่ให้คมแบบทำอันตรายกับเราได้ให้เก็บเข้าที่เข้าทางในช่องเก็บมีดแบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะจานชามถ้วยคว่ำไว้บนชั้นวางโปร่งหรือเก็บไว้ในตู้ให้เรียบร้อยนะคะ แก้วน้ำการเก็บแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำถ้วยหรือถ้วยกาแฟนะคะคว่ำไว้บนชั้นวางหรือเก็บไว้ในตู้นะคะช้อนส้อมวางไว้ในที่ วางและปิดฝาไว้เป็นอย่างดีนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้วิชาการงานอาชีพที่ครูหญิงนำเก็บความรู้เรื่องการจัดเก็บห้องครัวนะคะมาฝากเด็กๆนะคะเด็กๆคนไหนมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการจัดเก็บห้องครัวหรือว่าการใช้งานอุปกรณ์ในห้องครัวไหมคะ มีไหมลูก ถ้ามีสอบถามครูหญิงได้เลยนะคะ